วันนี้เราจะมาทำพายไส้เผือกทานกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนของแป้งกันก่อน แป้งพายกันก่อนนะคะ ถ้าเราไม่มีแป้งสำเร็จรูปแล้วก็จะมาทำแป้งแบบนี้นะคะ ก็จะมีขั้นตอนนิดนึง อันนี้ใช้แป้งสาลีนะคะ สาลีอเนกประสงค์ อันนี้น้ำเย็นนะคะ เนยสดจืด น้ำตาลไอซิ่ง หรือว่าน้ำตาลทรายก็ใช้ได้เหมือนกัน เกลือป่นนะคะ แล้วก็วันนี้เราใช้เนยสดนะคะ วันนี้มีเนยสดในตู้เย็นแล้วก็ใช้เนยสดนะคะ มารีดออกมาเป็นแผ่นแบบนี้ก่อนค่ะ ส่วนของเนยนะคะ วันนี้เราจะใช้เนยสดนะคะ ก็ตัดออกมาแล้วก็เอาออกมาไว้ในอุณหภูมิปกติของห้องค่ะ เพื่อที่จะให้เขานิ่มๆนะคะ เราก็จะมาทำให้เขาเป็นแผ่นๆสี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้แรปนี่แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเก็บเข้าไปไว้ในช่องฟรีซนะคะ ให้เขาแข็งก่อนนะคะ มาร่อนแป้งกันก่อนเลยนะคะ ใส่แป้งลงไป น้ำตาลไอซิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวร่อนลงไปเลยเพราะว่าจะเห็นว่าแป้งก็จะมีเป็นเม็ดๆนะคะ ร่อนนิดนึง เกลือป่นนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปแล้วก็ผสมนะคะ ผสมให้เขาเข้ากัน ทำหลุมไว้ตรงกลางนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ พอแป้งของเราจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้มือเลยนะคะ ใช้มือนวดแป้งเลยค่ะ พอเรานวดแป้งของเราเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เนยลงไปเลยนะคะ ใส่เนยลงไปแล้วนะคะ ก็ค่อยๆนวดไปค่ะ นวดไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ เรานวดแป้งของเรานะคะ จนกระทั่งเขาเนื้อเนียนแบบนี้แล้วนะคะ ก็ถ้าแฉะเกินไปก็อาจจะโรยแป้งนวลไปด้วยนะคะ ระหว่างที่นวดไป โอเคแบบนี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพักแป้งของเราไว้1ชั่วโมงนะคะ ใช้ผ้าขาวบางนะคะ ชุบน้ำบิดให้หมาดๆแล้วก็คลุมไว้กันแป้งไม่ให้แห้งนะคะ แป้งที่เราพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีดแป้งนะคะ ก็โรยแป้งนวลนิดนึงค่ะ แผ่แป้งออกนะคะ ก็ให้ใหญ่พอที่จะ ขนาดของแป้งเราเราก็จะแบบ ให้ห่อเนยได้นะคะ เนยที่เราทำเป็นแผ่นๆไว้นะคะ โอเคประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้ว แล้วก็นำเนยที่เราแช่ไว้นะคะ ประมาณนี้เนาะให้เขาหุ้มได้นะคะ ก็พับไว้ พอเราหุ้มแป้งของเราเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ พอเราใช้แป้งหุ้มเนยแบบนี้ เดี๋ยวเราจะรีดแป้งนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ รีดให้เป็นแป้งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ประมาณอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็จะพับนะคะ โอเค แล้วก็ใช้ รัดไข่ของเรานะคะ เอาไว้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะนำไปเก็บพักไว้ในตู้เย็นนะคะ 20 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรานำมารีดอีกทีนึง แป้งที่เราพักไว้นะคะ เดี๋ยวเรานำมารีดอีกทีนึง นี่รีดเป็นรอบที่2นะคะ ก็โรยแป้งนวลไว้ด้วยนะคะ เวลารีดจะได้ไม่ติดนะคะ โอเคนะคะ พอเรารีดให้บางแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพับเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เข้าพลาสติกแรปค่ะ พักไว้ในตู้เย็น อีกประมาณ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยนำมารีดอีกทีนึง เรามาเตรียมส่วนของไส้เผือกกันเลยนะคะ เราก็จะมีเผือกหอมนึ่งแล้วก็นำมาบดนะคะ บดตอนร้อนๆนะคะ เพราะว่าจะได้ละเอียดง่ายๆ หรือไม่ก็นำไปปั่นนะคะ ปั่นกับกะทิก็ได้นะคะ อันนี้กะทิค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำตาลทรายนี่เพิ่มได้ลดได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราทานหวานมากน้อยแค่ไหน ตั้งกระทะนะคะ ใส่กะทิลงไป แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เกลือป่นค่ะ พอน้ำตาลทรายของเราละลายแล้วนะคะ เราจะมาใส่เผือกลงไปเลยค่ะ ก็บดๆนะคะ อาจจะยังเป็นก้อนๆอยู่เพราะว่าเราไม่ได้ปั่นนะคะ ส่วนของไส้นะคะ เอาข้นๆประมาณนี้นะคะ ปิดไฟแล้วก็พักไว้สักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะคะ โอเคนะคะ แป้งพายของเรานะคะ รีดแป้งนะคะ ลักษณะแบบนี้เลย ถ้ารีดยากเราก็จะโรยแป้งนวลนะคะ โอเคนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตัดนะคะ ตัดครึ่งเลยค่ะ แบ่งครึ่งแป้งของเราก่อนเลยนะคะ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำน้ำหรือว่าไข่ก็ได้นะคะ มาทาตามขอบๆเพื่อที่เวลาเราติดแป้งนะคะ แป้งประกบกันจะได้ ไม่แยกออกจากกันนะคะ จะได้ติดกันดีๆ แล้วเราก็จะมาใส่ไส้นะคะ ใส่ไส้เผือกลงไป แล้วก็ ขอบนะคะ กบขอบแบบนี้ จากนั้นก็ใช้ส้อมนะคะ กดลงแบบนี้ค่ะ ใช้มีดนะคะ ปลายมีดกรีดนิดนึงค่ะ 3 นิ้วประมาณนี้นะคะ เราใส่ถาดนะคะ เตรียมนำไปอบนะคะ ก่อนจะนำไปอบแล้วก็ทาไข่ก่อนค่ะ อบขนมของเราด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ ใช้ไฟ 130 เวลา 20 นาทีก่อนนะคะ พายของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่เราใช้เวลาประมาณ 30 นาทีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเก็บขึ้นมาพักบนตะแกรงให้เย็นก่อนนะคะ